เอาแค่15ก็พอ ครั้งเดียว15เซต เริ่มใหม่ ก็นับต่อไป เซตเดียว15ครั้ง
โอ้ยอ่ะ เวลาเอายัง ตัวนี้ไม่อยู่อ่ะ
โค้ชครับพูดถึงความพร้อมก่อนที่จะพบกับทีมชาติสิงคโปร์ในวันพรุ่งนี้นะครับ
Okay, we are ready. Yeah, we have been doing very good trainings here in Cambodia. All the players are very focused and very ready. Today we will have the final training session. We will adjust some details about the set pieces.
And let's go for tomorrow.
นะครับก็พร้อมแล้วครับสำหรับทีมเรานะครับวันนี้ซ้อมมื้อสุดท้ายก็จะปรับในเรื่องของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับเรื่องของ set piece นะครับหรือวิธีการต่างๆนะครับแต่พร้อมแล้วครับสำหรับแมตช์พรุ่งนี้
ครับผม การที่จะพบกับทีมชาติสิงคโปร์มีวิธีการเล่นหรือว่าจะเปิดเกมรุกใส่เขาเลยตั้งแต่นาทีแรกเลยหรือเปล่าครับ
What is the game plan for tomorrow? You want to attack at the start?
Yeah, of course, we will play in our identity, in our style. We want to dominate the game, to have the ball possession, to control and do high pressing when we don't have the ball. We know very well how Singapore plays and the key players from them, so we are very ready for this game.
ครับผมในเรื่องของวิธีการเล่นนะครับแน่นอนเราจะเล่นในสไตล์ของเราในอัตลักษณ์ของเรานะครับแน่นอนเราต้องการครองเกมนะครับครอบครองบอลนะครับแล้วก็เมื่อไม่มีบอลนะครับก็กดดันพร้อมที่กดดัน high pressing ใส่ทีมสิงคโปร์เลยเรารู้จักทีมสิงคโปร์ค่อนข้างเป็นอย่างดีนะครับตัวผู้เล่นตัวหลักของเขานะครับฉะนั้นค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับและพร้อมนะครับ
ครับผมกลัวไหมครับที่นักเตะจะตื่นสนามเนื่องจากเราใช้ผู้เล่นที่อายุค่อนข้างน้อย
You afraid about you use young player, they will be nervous?
No, no, not at all. They have been in Spain with us. They went to Germany. We have young players, but they are playing already in the Thai League, T1, Thai League 2, Thai League 3. So they are ready for these kind of games.
ครับก็ไม่กังวลในจุดนี้เลยครับผมโอเคอาจจะเป็นกลุ่มผู้เล่นอายุน้อยแต่ว่าผู้เล่นเหล่านี้ค่อนข้างมีประสบการณ์นะครับก็คืออยู่กับทีมชุดนี้มาได้เดินทางไปฝึกซ้อมที่สเปนด้วยกันบางคนได้ไปที่เยอรมันแล้วที่สำคัญคือเล่นในระดับอาชีพแล้วนะครับที่1ที่2ที่3ฉะนั้นในจุดนี้ไม่กังวลเลยครับผม
ครับสุดท้ายนี้เป้าหมายในการพบกับสิงคโปร์ครับ
The target of this match.
The target is to play a good game, to get experience also from this game, to prepare the team for the next and future challenges, and have a good performance and deliver to our fans that are always supporting and that are always behind our team. A good surprise starting the tournament in a very good way.
นะครับก็ในเรื่องของเป้าหมายนะครับก็เราต้องการมีเกมที่ดีมี performance ที่ดีมีวิธีการเล่นที่ดีนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับความท้าทายในรายการต่อๆไปนะครับของทีมชุดนี้แล้วเพื่อตอบแทนแฟนๆที่คอยสนับสนุนนะครับคอยหนุนหลังเราอยู่ตลอดนะครับให้มีผลการแข่งขันที่ดีเพื่อให้แฟนๆได้ดูเกมที่ดีครับผม
ครับมองถึง3แต้มไหมครับ
Target 3 point.
We will try to do it, of course. We need to be very focused on the details, try to be strong in the set pieces, try to be strong in the transitions, and if we can dominate the game, hopefully we can get the 3 points. That is the target in the first game.
นะครับเราก็จะพยายามนะครับแต่สิ่งสำคัญเลยต้องเน้นนะครับมีสมาธิในเรื่องรายละเอียดนะครับต้องแข็งแกร่งในสถานการณ์ set piece ในสถานการณ์ transition นะครับเวลาที่ทั้งเสียบอลและแย่งบอลกลับมาได้นะครับแต่ว่าถ้ามีจุดนี้แล้วก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับ